สวีรัตน์สวัสดีแมวล่าแมวล่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่น้องปอกไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้เฮาถ่าย ถือว่าเป็น outdoor บ่มื้อนี้
จ้า
สตูดิโอบ่หรือไหน
อิหยังเอาดอก
เอาดอกอ่ะ เอา
เอามันห่อน
เออมันหำ <laughs> มันหำ
เนี่ยก็ได้บาปเนาะ
มันเอามันเอา
เป็นห่อนห่อน
มันเอาฝนสิตก
โอ้
เขาก็จะเลยเอิ้นว่าเอาดอ
เออ อ
คือเขาดอนี่เป็นเขาสุกไหมเขาตั้งท้องไหม
ืม
เอาดอก็ต้องเป็นร้อนใหม่ๆก็คือ
อืม เอาดออันนึง <laughs> อันดอดอดิบัดนี้
แปลเป็นตัวทีบ
อืม
เออ
เด็กน้อยผู้เบิ่งก็เลยสิแปลงงนำ
อืม บ่แม่นคำว่าเอาดอหรือสตูนี่ทุกเที่ยสิเห็นเฮาอยู่หลังฮ้านแหม
จ้า
เออแฟนคลับสิเห็นอยู่หลังฮ้าน
มื้อนี้คือนอกสถานที่
เอาคือนั่งไกลกันคนละเมตรคนละเมตรปานคือจังย้านโควิดกันแท้
เอา กับผู้ใดบ่ย้านเนาะ <laughs>
ฮะ
มันกะมีความย้านแน่อยู่นั่นล่ะค่ะ
อื
เพิ่นพาย้านก็เลยย้านนำเพิ่น
ม โอ
จ้า
้ ตอนนี้เฮาอยู่ไสก่อ
อยู่ที่
บ้านแพง
บ้านแพง
ค่ะ
ตำบลแพงอำเภอโกสุมจังหวัด
มหาสารคาม
สารคาม
ถือโอกาสสิแชร์ลิงก์
อยู่ที่บ้านพัก
ไปลง Facebook ให้พี่น้องมาเบิ่งหลายๆแชร์ลิงก์ใส่กันครับตัวนี้แล้วก็ลูกศรคัดลอกลิงก์ไปวางที่ Facebook สดๆว่าสิ กินข้าวแลงแล้วบ่ครับพี่น้อง เอาเฮากินข้าวแลงไปนี่
ยังค่ะยังบ่ทันได้กิน
เอา
เพราะว่าเบิ่งอาการฟ้าฝนอยู่
โอ้ยมึงหันล่มฝนมากเนาะ
อันนั้น
ไปว่าสิย่างไปว่าสิพักกันย่างไปกินอัน ยังเกาะเนื้อย่าง
มันไปกินในบ้านน่ะ
เนี่ยในบ้านนี่
ก็เลยนอนพักกันเบิ่งฝนเบิ่งอันนี้อยู่นี่ล่ะบัดนี้ก็
ไปว่าได้
บัดสิตกก็บ่ตกสิจั่งใดก็บ่จั่งใด
วุ่นวันวุ่นวันมาก
นี่มันร้านเขาก็สิปิดแล้ว
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปก็เลยว่าก็สิเพิ่มผ้าอาหารญี่ปุ่น
อิหยังอาหารญี่ปุ่น
โอ้
มาม่า
เออ
ต้มมาม่า
หิวๆจังกินก็แซ่บดีเนาะ
อืม
อืม
พี่น้องแปลกบ่ค่ะแปลกบ่สุเทียเห็นหลังเวทีแบบนี้มันเห็นอยู่บ้านชั้นที่2ของบ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อันนี้คือมือนี่คือมือแรกครับนี่
เมื่อแรกที่เฮามา
ก็ดีใจอยู่ค่ะได้กลับมาบ้าน ได้กลับมารับไออุ่นจากสำนักงานบ้านพัก แต่กะเสียใจนำบ่ได้เห็นพี่น้องพี่น้องก็บ่ได้เห็นหน้าเวที ว่ามันเสียใจดอกคิดฮอดเวที
อืม จักสิว่าในเนาะ
จ้า มันได้ใช้ชีวิต หลังเวทีมา100 กว่าคืนแล้วเด้
เฮาฮอดร้อยแล้ววะ
ฮอดเลยเด้ค่ะคิดว่าอยู่เด้
ป๊า
100 กว่าคืนแล้วเด้ค่ะ
ด
เป็นร้อยไปปูลูก
จังหวะ
แต่ว่าก็ถือว่าเฮายังไคเนาะที่ว่าเฮาเล่นใส่ไว้ใส่ไว้แล้วนะ
จ้ะ
เออ
เป็นร้อยกว่าคิว
ได้หลายเดือนแล้ว นะครับ ก็ถือว่า ด้วยเหตุการณ์แบบนี้แหละครับนี่
จ้ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจพี่น้องส่งมาหาว่าสิเป็นทางแชท
แม่ทั้งแชททั้งโทรแน่
ศิลปินนำกันก็คือกัน
มาถามข่าวถามข้าวโอ้ยเป็นจังไดลูกหลาฮอดเฮียนฮอดซ่าน
อืม
เมียบงเมียบ้านบ่จังไดบ่จังซั่นจังซี่นะขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
เป็นห่วงคือกันทางนี้ก็เป็นห่วงพี่น้องคือกันเนาะเป็นห่วงกันไปกันมา
แล้วก็ให้พี่น้องสู้ๆคือกันแม่น ผู้ ใดก็สิพ้อคือสิเป็นคือกันสิเจอคือกันซุคนแหละพี่น้อง ระยะนี้เราก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็คือ ทำใจ แล้วก็ เฮ็ดหน้าตาให้ชื่นบานอิหยังมันจั่งสิบ่มาใกล้ได้ง่าย
นี่ลางเที่ยค่าคิดหลายนี่คันคิดหลายก็จิตตกซื่อๆ
ค่ะ
จากเราที่เคยร่าเริงนะเพราะเราเฮ็ดอยู่กับคลิปเราเป็นคนเฮ็ดคลิปบัดนี้ลางเที่ยคาคิดแต่เรื่องเนี่ย ในเมื่อมันปฏิเสธไม่ได้แล้ว
จ้ะ
เราก็ต้องทำใจแล้วอยู่กับมันให้ได้อยู่อย่างไรให้เราปลอดภัยอยู่อย่างไรให้เรา เนี่ยให้เราอยู่ได้ให้เราปรับสภาพได้ ลางเที่ย
มื้อนี้ก็เป็นมื้อครบรอบ200ปี ที่เกิด
โอ้
โรคฮา
อืม
แต่สมัย รัชกาลที่เท่าไหร่ที่ว่าเป็นโรคฮาคนตายหลายๆเรามากองกันให้อีแห้งอีกากินนั่นน่ะ
อื
ลูกเว้าหยังดอกขนชิงลูกเลยว่า
มป๊าด
อีหลีเขาคือจังโพสแชทกันอยู่พุ่นน่ะ
คือรู้จักคนประวัติศาสตร์เก่าแท้วะ
ประวัติ เป็นฮาสมัยตะกี้คนเป็นฮาเนาะ
เนี่ยฮา
อันนี้ว่าอันนี้เป็นฮาก้อม
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเราเรียงไม่ถอกขนชิงลูก
อืมเป็นหยังคือคนชิงลูก
ย่าน
เว้าอยู่แล้วนี่ว่าแม่นสิให้เว้ากันหยังได้เดี๋ยวนี้อยากสิมาถามพี่ถามน้องคนเนี้ย ทีมงานเฮานี่ สาวน้อยเพชรนอนแข้ง
เอามาแล้วบ่
มาแล้วนี่
มาแล้วเด้อค่ะ
โอ้ได้โอกาสสาวน้อยเพชรบ้านเอ้ยโอ้ยหยังวะ
ฮอดยามแล้วโอ้ เพชรนอนแข้ง
สาวน้อยเพชรนนแคน
สาวน้อยเพชรนอนแข้งมาแล้วมาแล้ว อันนี้บ้านพักสาวน้อยเพชรนอนแข้งบ่นี่
แม่นค่ะนี่
แม่นค่ะ
โอ
ตอนนี้นางเอกก็อยู่นำ
้ ครับ
ไอ้ว่าสิเมียบ้านบ่เมียดอกถล่ำ
ให้ทอง
อืม
ได้โอกาสแล้ว
ก่อนล่ำซะก่อน
<laughs> มื้อนี้ละจินอนทองมันก่อนล่ำ
อา
โอ้แล้วเนาะ
พระเอกก็บ่ให้เมียเด้พ่อพญาก็บ่ให้เมีย มื้อนี้สิเป็นการร่วมตุ้มกัน
โอ้ อา
ตุ้มกัน อยากให้เฮ็ดอีหยังอยากเบิ่งแบบใดอยากเบิ่งในลักษณะใด
พี่น้องอยากเห็นอยากพายายเวอร์พาปุกลุกพายายแหลมพาทีมงานเนี่ย
ทีมงาน
ใหญ่ปิตยาแหน่ทีมงานดาราหลักของ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บ่ได้กลับบ้านเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
พี่น้องอยากเบิ่งอิหยังเอา
อยากเบิ่งพล็อตใดแบบใด
เขียนมาบอกตอนนี้เลยครับ
อยู่แบบใด
อยากเบิ่งปุกลุกอยากเบิ่งยายเวอร์หนุ่มโจพาไปเฮ็ดหม้องหั้นหม้องนี้ ไปเมืองบรรยากาศ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าเวทีเราไม่ได้เจอกันละ
หน้าเวทีบ่ได้พ้อแม่นพ้อก็ใกล้พี่น้องบ่ได้พี่น้องก็ใกล้หมอลำบ่ได้
ยังตาม15มื้อตัวนี้ บอสโจแต่งสวยเอาอีกแล้ว
คือเราบ่มีกำคือทางนั่นเพิ่นบ่มีกำหนดแล้วค่ะ
มีคนล่อเมืองพักปานนั้นดีวะ
แต่งสวยยังไงคนบ่สวยเนาะคนบ่สวยแต่งบ่สวยคนรอนี่ก็แต่งรอ
เฮาเอาจับเอาหนุ่มโจเป็นพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาบ่แม่น
เพื่อนแหละ เพื่อนแหละ
แต่งเดี๋ยวพยายแหลมแต่งอยู่นั่น
คือสิหากินไงแง่ไข่มดแดงให้เมืองในยามนี่ขุดแง่โอ้ยขุดแง่บ่ได้เด้แง่มันเป็น
ลูก
แง่เป็น
สัตว์สงวนเหรอ
เนี่ยนี่เป็นสัตว์สงวนแล้วเป็นสัตว์โลกสัตว์ป่าแล้ว
สัตว์ สงวนเลยค่ะ ผิดพรบทันทีเลย
ใช่ แง่นี่มันเป็นสัตว์
สัตว์ล่ะแต่เก่าสัตว์
สงวนเลยเด้ แม่น
เป็นสัตว์
แม่นแต่ว่าไข่มดแดงนี่พอได้อยู่ค่ะ
อืม อืม
พอได้อยู่
เอาสิไปหาแง่อยู่หม้องใดล่ะ
อยู่ห้างมันพู้นแหล้ว
ห้างมดแดงหมดแล้ว
อยู่กกไม้อยู่ห้างมัน
โอ้ไปแง่เออก็เข้าใจก็ไปแง่ห้างมันล่ะบ่ได้ไปแง่อยู่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ดอกเด้อ
ก็จังว่านั่นล่ะมองได้ เป็นป่าเป็นดอนพุ่นเดะเฮาสิไปแย่ของเพิ่นนั่นน้ำสวนน้ำหยังบ่ได้เดะเพิ่นสิว่า ให้ฝนตกพู้นแหล้วค่ะ
แง่เป็นสัตว์มีปีกพะนะเพิ่นก็เลยว่า
เอ้า แง่เป็นสัตว์มีปีกล่ะพวกลูกเป็นสัตว์มีหยัง
บ่ได้ หาเขียด
มีปีก
ไต่เขียดค่ะแม่ปีไปไต่เขียดซุมื้อเดี๋ยวนี้
อื
แม่ปีกับพ่อตรงกับไปไต่เขียดมื้อวานนี่ก็ได้กินอยู่หมกหนึ่ง
ม อืม
เขียด
ไปเป็นแม่ค้าขายของ เออ
ขายไปแล้วเดี๋ยวนี้คล้องถมกับตลาดเขาก็ให้เช่าแล้ว
เขาก็ปิดเบิดแล้วค่ะ
งุ้มหอย เอองุ้มหอย
งุ้มหอยมาออมจูบบัดนี้
งุ้มหอย
จูบตุ๊ด
แต่เฮาก็หลายคลิปแล้วเด้เรื่องไปยายเวอร์มื้อนั้นก็นั่นดิ
หอย ยังหาอยากหากินกับไปหลายคลิปแล้ว
เออหางุ้มหอย ติดตามก็ขุดหนู
บ่อยาก บ่อยากเห็นตุกข่อยไปเป็นนักบินติ
บินยัง
ขับเครื่องบินเล่นแล้วเนาะ
ที่ว่าเป็นบิณฑบาต
ขุดหนู โอ้ยเอากระเทยไปขุดหนูพะนะเป็นตาได้กินให้เป็นตาพ่อหนูให้
ไปได้อยู่ดอกไปเฮ็ดหยังก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่า
ตึกแหพะนะโอ้ยตึกแหไปที่ติกระเทย
เป็นแล้วเนาะค่ะ
ว้ายแต่ฮอดจอม
โจ้ ว่าแต่มีสากับบ่มีเหอะ
อีหลีเดี๋ยวบ่ถามมันยังเลยยายเวอร์
แต่ฮอดจอมคือว่าล่ะค่ะ
ลูกชายบ่ยีอูดนี่ก็ตึกแหเป็นติ
เว้าเลยกล้าเว้าออกเลยเดี๋ยวนี้อาจจะนั่งเมืองลูกอยู่เฮียน
เออเอา อุ้ย
อีหลี แล้วมังสุคลิป
พอหวัดดีเด้อพ่อยีอูด
พอดี
เออ เจ้ายังติดหนี้ผมอยู่เด้ยายอูด
อืม
เจ้าว่าเที่ยวปิ้งไก่บ้านมาให้ผมสู้ผมกินเด้
ไว้มื้อคืนโทรมาหาลูกว่าอั่นไตอึ่งได้5 กิโลพุ่นเด้
โอ้ยต้มอึ่งคือดิ
มาเด้อเอาอึ่งไว้ท่า
โทรหาเราเดี๋ยวโทรหาเราเดี๋ยวนี้
เออ
ทางรายการติดต่อให้ด้วย
ทางรายการจะติดต่อหาคุณพ่อทศพรสุพนัทนะคะ
เออ เออหรือในวงเล็บ
หรือในวงเล็บพ่อใหญ่อุด
พ่ออุ๊ด
ลำผ่านโซเชียลก็ได้อ๋อ ครับบ่ได้ฟังเสียงยายเวอร์ลำโดนเลยเนาะโอ้ย
ต้องมีชุดต้องมีอีหยังพังพร้อมซะก่อนค่ะแล้วก็เบิ่งพี่น้องโหวตมาพี่น้อง
เปิดลำโพงนี่ติล่ะเออ
อยากเบิ่งหลาย ปานใดก็สิ
แต่งตัวบอสโจมี
เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
เอา
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อยาก ลำให้แต่ว่าก็ต้องทีมงานเบิดทุกคนจั่งสิเป็นไปนั่นพี่น้องเล่นผู้เดียวก็เล่นบ่เป็นว่าผู้เดียวก็ว่าบ่เป็นเนาะ ว่าได้อยู่ล่ะคันว่านั่งลำซื่อๆเนี่ย
อื
เจ้าของก็อยากให้หมู่ได้แสดงนำสิแหมใครพระเอกใหญ่เป็นตาย้านก็ท่องกว่าลำท่องฮอดเพลงไปแล้วเด้อ
ม บู๊ยปานนั้นบ่
เออ
เตรียมพร้อมเลยบ่
แม่ยกหลายคือหยังนี่ตัวพระเอกใหญ่
ตกคักตกแหน่ทางบ้านมื้อวานนี่จะว่าเรือนออกเรือนลางคน
ให้ยายเวอร์ลำให้ฟังโอ้ยายเวอร์เลาก็ลำโอ้เก่งอยู่เลาก็ลำมาเป็นร้อยกลอนพันกลอนแล้วบ่ลำมาอยู่นี่
คือแม่นฝน
ลำแต่ว่าหั้นพี่น้องหั้นบ่เบียเป็นหยังจั่งบ่เบียพี่น้องให้ถามได้บ่
ก็ได้ เออแปลกๆบ่ข้อยก็เขายังบ่เบียเดะเอาอีหลีข้อยยายเวอร์ข้อยยังจำกลอนลำบ่ได้ว่าเจ้าลำหลายกลอน
เออ หลายอีหลี
เจ้าก็ลำบ่ซ้ำกันพร้อมนะ
เกิดมาย้อนเกิดอยู่ในสาวน้อยนี่เกิดจากคลิปแรกมีแต่ลำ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 มาเลย
แม่นๆๆๆได้มาลัยอยู่นี่แล้วพี่น้องก็อันนี้บ่แม่นเราคือบอกอยู่เดะมื้อเช้าก็ขอบอกกับลูกน้องอยู่ว่าการทำ YouTube นี่บ่แม่นทำเพื่อสิไปขอมาลัยจากแฟนคลับ บ่แม่นทำเพื่อเฮา
ฮัลโหล
เป็นหมอลำเฮาบ่แม่นขอทานแต่ว่านอกจาก
นั่น
โอ้คือบ่ดัง
คือเราสร้างความสุขแล้วพี่น้อง
ที่พอรับไป
เพิ่นว่าเหมือนอยากจะมอบมาลัยคือให้เพิ่นให้เองอย่าไปขอเพิ่น
ฮัลโหล
เนาะ
เฮ็ดหยังแม่
แม่หวัดดีแม่
นี่เกินบ่
เบอร์ถ้าเตอรูดแล้ว
ได้บ่อึ้งได้อึ้งบ่
<chuckles>
เนี่ย
เป็นจั่งใดแม่ทางบ้านเฮา ออกเรือนออกซานได้บ่มันหนักบ่ทางบ้านเฮา อันโรคภัยนี่ล่ะมันเป็นจั่งใด โรคภัยอันเขาซาๆนี่ล่ะมันเป็นจั่งใดทางคุณ
ห่วย
ระวังเด้อแม่เด้อใส่ผ้าปิดจมูกเอาซื้อแอลกอฮอล์มาล้างมือล้างหยังเราสิจับหยังบายหยังเจ้า ระวังเด้อเด้อ ซุมื้อนี้เขาบ่ให้จับแล้วล่ะ
พยุทธไปใส่ จังว่า
ว่าสิไปไวๆนี่ล่ะสิไปกินปิ้งไก่บ้านอยู่นี่
เอาส่ำนั้นล่ะแม่ อยู่บ้านพัก
นี่ไงโควิด-19 ก็ได้ ป๊าดลูกปุกลูก
จังว่า
ผู้ใดเอามาโพสต์
เดี๋ยวสิโทรบอกดอก
ตัวแดงจึ่งครึ่งสิติบัดใดอะ
จ้ะ
ทำคลิปตลก นอกสถานที่
บ่ได้ไปเที่ยว
มาแล้วควายเป็นหมัน ยายเวอร์ลำให้ฟังแหน่บ่ได้ฟังโดนชมรมแท็กซี่เออ เสียงใหญ่ๆเสียง
เฒ่า
อืม
ส
เสียงอัน
ิ ลำให้ฟังอยู่พี่น้อง
ปากเพิ่นใหญ่ๆสองอันตีกันเบิบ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 เสียงมันยังออกแรง
พูดจะเห็นภาพ เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปอ่านเม้นพี่น้องอยู่เด้อค่ะ พี่น้องอยากเบิ่งอันใดหลายที่สุดสิจัดหนักให้
แม่นๆๆๆๆคือพี่น้องอยากเห็น
มื้ออื่น จ้า
ความเคลื่อนไหวต่างๆนี่ ไปเล่นบั้งไฟ เล่าเรื่องผี โอ้
อุ๊ย
เออว้าย ตาย้าน
เว้าเรื่องผีตัวแนมหน้ากันตัวข้อยก็ยังย้านกันอยู่
ที่แน่ๆต้องเป็นคลิปที่อยู่ทุ่งนาเด้อ โอ้ แม่นเด้เนาะ
จ้า
เราไปหาแบบ ตำบักหุ่งกิน
นำเถียงนาไปกินข้าวป่าซั้น
เออไปกินข้าวป่าจั่ง
ไปกินข้าวป่า
เออแม่นๆๆ
ซี้แหม บรรยากาศพี่น้องเบิ่งแล้วคือเป็นตาคิดฮอดบ้านฮอดช่องเนาะ
ไปกินข้าวป่า
แม่นๆจั่งซั้นก็เห็นนำอยู่ค่ะ
ตำ ข้าวป่าตำบักหุ่งหาผักหลายๆเนาะ
เรือนพ่อใหญ่ลีเรือนพ่อใหญ่ลี
เออ แม่นไปกินข้าวป่า
ไปบุกบ้านพ่อใหญ่ลีบ่
จ้า
โอ้ ไปกินข้าว
แม่นๆต้องไป
ถามพญาลีเด้อมีหนองปลา
ข้าง
เราไปหาเอง
ตึกแหบ่
อุ๊ยซี่แหมติดซี่คักแหม
ไปหาเอง
คือว่าตึกแหเป็นอยู่
ไปหาเอง
โอ๊ยแต่ฮอดจอม
ใส่ด่างพร้อม
พู้นแหล้ว
ว่าแต่มีแห
ไปหาเก็บผัก
พู้นแหล้ว ดูทุกวันแทบทุกคลิปจนลูกสาวพูดตามว่าแมวล่าแมวล่ามาแล้ว แมวล่าเอาแม่นครับ จัดเลยไปหายิงกะปอม โอ๊ยเอากะเทยไปยิงกะปอมพะนะ
กะปอมบ่ได้หยังว่ากะปอมกับแง่ขอ
มึงเป็นตาแม่น มึงเป็นตาแม่นให้
เรื่องทำลายสัตว์นี่บ่กล้าเฮ็ดดอกค่ะอย่าว่าเป็นคนอ่อนโยนเป็นแม่หญิงใจดี
บ่ อยากเห็นเอื้อยปุกลุกอาบน้ำ จัดเดี๋ยวนี้เลยฟังล่ะ
โอ๊ยอย่าวาจั่งซั้นจั่งซี้เถาะเดี๋ยวอาบแท้แน่นอนล่ะมื้อนี้
อืม
อาบแท้ล่ะค่ะบ่เกินตีหนึ่ง
แม่นบ่บุฮอดตีหนึ่งแล้วก็โอ๊ย มันดึกแล้วบ่อาบดอกสิไป
เอาเอื้อยคิวแท้คิวมีนมาแล้ว
จ้าสวัสดียายเป็นจั่งใดน้ออยู่ทางเกาหลี
อ๋อสวัสดีครับ เดี๋ยวเด้อ
บ่อาบจั่งใดน้ำมึงในเปียงพู้นเขาไป
แบบไปตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์ทำอาหารแบบวันมาเอาสิ เอาใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงอยู่ทุ่งนาอยู่จั่งซี้
ใครจะรอดเลย
หลาย้านผี
เออ คือเบิดมื้อเลยเดะ
ไปนอนทุ่งเนี่ย
เบิดมื้อเออ อิหยังก็คือเฮ็ดจั่งใดสิเอาชีวิตรอด พี่น้องอยากเบิ่งว่ากินจั่งใดอยู่จั่งใดมื้อหนึ่งเต็มๆจั่งซี้เอา
เออ บ่ให้
เป็นตาลุ้นบ่เอาเนี่ยเอาไปนอนนาเออนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะคือ
เอา
เราจะใช้ชีวิตรอดยังไง
คือบ่ซื้ออิหยังไปบ่ต้องเอาอิหยังไปเอาแต่พริกเจียเจียปลาร้าไปไปหากินทางนา
บ่ เออ เออ
เอา
เอา
ไหวบ่หากินได้บ่
เบาหวานสิบ่ขึ้น
ทำหนังสือมนต์เพลงเอายายเวอร์ลำทรงดวงวิญญาณโควิด เออยายเวอร์แต่งจะแต่งได้ให้พ่อแหลมเป็นผู้แต่งเนาะเจ้าเป็นผู้รำเนาะ
จ้าให้พ่อแหลมเป็นผู้แต่งสิมาลำให้
เออ แม่นๆๆเออ ดีๆ นอนนาไต่เขียด
เดี๋ยวสิถามแม่ปีไว้ค่ะไต่เขียนแม่เลาไปไต่ส่งใด
อยากเบิ่งแล้วจ้า บ่ได้ไปหาสอนอีกบ่บอส โอ้ จักสิไปสอนอิหยังนะครับเนาะ ส่วนยายโตย แม่นๆๆ อยากฟังยายเวอร์ลำเพลินเป็นตารอดบ่ปุกลุกไปทุ่งนา
ไปทงหน้าเขาก็ไปลำให้ฟังพร้อมเดี๋ยวเยอะจะไปลำให้ฟังพร้อมก็ได้
แต่ว่าต้องตั้งกล้องถึง24ชั่วโมงเลยเด้ว่านะเพิ่นว่า
จ้ะ
ผู้ลูกการ แบบว่าจากท่าอยากใช้ชีวิตแบบท้าทายคือกันล่ะ
คันแม่นว่าตั้งกล้องเบิด24ชั่วโมงหมู่เจ้าสิเบิ่งตู้ข่อย24ชั่วโมงบ่เท่านั้นล่ะ
เออหมู่เจ้าละ เออเอาเวอร์เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานหรอกเด้
อีหลี ตั้งได้เลย จ้า
แล้วก็สัญญากันพร้อมเห็นหยังอย่าทวง
เออเขาเจ้าก็
แม่น
เอาคือวางซั่นเห็นหยังจะท่วงหมายถึง
ห่วยหาเที่ยวข่อยตื่น เอ้ายามเข้าห้องน้ำมันไปเข้าไสบัด
เอาก็24ชั่วโมงไหม
บ่แล้วแนวเจ้าของเข้าป่ามันเป็นเนาะ
ก็เป็นตาตื่นเต้นบ่ซั่น
เฮาเฮ็ดจั่งใด
เอา
เฮาเป็นแม่ยิงเฮาสิไป
ทิชชู่ก็บ่ให้เอาไปเด้บัดนี้
แม่
ตัวกับเขาป่ามันเป็นคือกันล่ะ
เอาเฟี้ยงติ
เอาแล้วแต่สิใช้ความสามารถ
โอ้ย
แล้วแต่สิใช้ความสามารถ
เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้น้อ
เดี๋ยวแซ่ต่อลงหน้าเฟซก่อนค่ะ
ไปหาไปหน้าหาขุดอีปูเบิ่งจุดสอดแจ้งพุ่นล่ะป๊า
เอา
ดพุ่นน่ะ
แม่ล่ะ
เอออ้ายว่าสิมีคนเบิ่งหลายอยู่เดะ
คันพี่น้องว่าจังซั่นนี่ก็เอโคเลยค่ะ
เออ
บ้านอาจารย์สุขุมเฮาก็บ่ทัน
แล้วได้เออบ้านอาจารย์สุขุมหมู่นั่นแม่นไปบุกบ้านอาจารย์สุขุม
เฮาก็บ่ทันไปจักเที่ยดิ หนูว่าสิชวนอยู่
มื้ออื่นเอารถบังสิล่ะบ้านอาจารย์สุขุมบ้านพ่อใหญ่ลี
จ้า
บ้านเจ้คำตุย หรือบ้านปุกลุกเงี้ยไปหากินไปเฮ็ดอิหยังซี้ล่ะ
บ้านหนูไปตึกกุ้ง
เออ
เออมีหนองปล่อยกุ้งไว้20,000โตบ่รู้ว่ายังบ่บุแต่ว่าผู้แม่ว่าตึกแหมื้อนั้นได้ทอใหญ่กว่าโป้มือจักหน่อยแล้ว
ไปเยี่ยมบ้านดาราสาวน้อยแต่ว่าบ้านจีโฮมเราบ่ได้ไปเที่ยเดะอยากไปบ้านจีโฮมอยู่เดะ
โอ้ยอยากให้ไปเห็นอีหลี
จังซี่หมู่หนูไปมาแล้ว
บ่อยากคุย จนสะดุ้งบักใหญ่ดึงขึ้นได้ปลาเทื่อละ5โล6 โล
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิมีบ่บูสะดุ้ง
เออ
มีคือเก่าตัวเนาะ
น้ำมันบ่รวดเด้บัดนี้มันบ่เป็นป่าแม่ไข่คือเราไปงวดนั้น
น้ำเขาไหลซุมื้อ
อา
น้ำเขาไหลซุมื้อบ้านเจโฮม
ติ ตอนเราไปมันเป็นหน้าฝนน้ำมันเลยรวดมันเลยมีป่าไข่
อืม
มันเป็นป่าน้ำแดงพร้อมเด้
ไปเยี่ยมบ้านเจ้โฮมนี่แล้ว ยายเวอร์ลำตอนไปไต่เขียด เล่านิทานก้อมเยี่ยมบ้านดาโอ้เยี่ยมบ้านดาราเออแม่นว่าหลาย
ลำได้ทุกตอนค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ ดาราแต่ละคนแต่ละคนจ้ะ
เออเนาะบ้านนั้นบ้านนี้เรานั่งรถไปนำกัน
สร้าง
แล้วนี่บ้านนาลานี่อยากไปบ่องเดียวเดี๋ยวนี้
หม้องใด
ก็บ้านเจ้ก่อนบ้านเจ้โฮมบ้านพ่อใหญ่ลีบ้านยายตุ้ย
บ้านจันทร์สุขุม
บ้านอาจารย์สุขุมเอาเนี่ยนี่วางแผนไว้เนี่ยเอา
บ้าน
จ้ะ
3 4 5คนเนี่ยเอา
เวีย
บ้านยายเวอร์ก็ไปมาแล้ว
บ้านเวียเด้
บ้านผู้นอกจากหากิจกรรม อยากเบิ่งคลิปไปไต่เขียด เอารอลุ้น
คันปุ๊กลุก โอ้คันอยู่บ้านแพงนี่สิไปไต่เขียด
อา
บ้านแพงมันมีเขียดแม่ปีไปไต่อยู่ก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้ยบ้านเจโต้ยอุบลพุ่นติ
FC อ่างทองโอ้ ไอ้นั่นนี่อันแมวล่า เพราะไอ้ผมดูตลอดเพิ่นว่า
โอ้ติ
ไอ้อันแมวล่ามาแล้วน่ะเพิ่นว่า
อัน
คนบ้านโป่งเพชรบุรีบ้านเพชรบุรี
คือเว้าคือ
<laughs> เป็นทหาร เมืองหนุ่มโจดูหนุ่มโจตลอดไม่หลับไม่ได้นอนเพิ่นว่า
เสียดาย เสียดายอ่อนซ้อนคนมื้อเฮาลำบางมื้อคืนนี่เนาะ
เอาคือว่าอ่อนซ้อนคนเสียดายแบบใด
คัน เขาเจ้าบ่ย้านเขาเจ้าสิมาหลายกว่านั้น
เจ้าได้ก็บักหลายอยู่
นั่นน่ะก็บักหลายแต่ว่า คนคันคนบ่หวาดระแวงเขาสิไปหลายกว่านั้นเด้ครับบอส
อื
ไปจากบ้านหนูนี่เขาเจ้าก็ฟ้าวกลับ
ม
เขาเจ้าไปอยู่ มีแต่ป้าหนูบ่ผู้เดียวอยู่จนสอดแจ้ง
เขาประกาศเดินมายี่กิจบ้านโนนสะอาดผู้ใดซั่น
จักเลย
ผมชื่นชอบยายเวอร์กับปุ๊กลุก
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับ
ขอให้ ผ่านพ้ยภัยไปได้ไวๆทุกอย่างก็สิได้กลับมาเป็นคือเก่า
ครับลูกแม่พุทธขอบคุณหลายๆครับ แม่น
แล้วก็ความหวังของศิลปินทุกคนก็สิได้มีรอยยิ้ม
บ่ว่าแต่ความหวังกันหมดประเทศหมดนี่ล่ะ
ของทุกคณะ
อันนี้ย่านพี่น้องเหงาซื่อนี่เฮา
สิมีรอยยิ้ม
จ้า
จังมาพ้อพี่พ้อน้องถ้าบ่พ้อบนเวทีเนาะถือว่าเฮาพ้อกันอีกหนึ่งช่องทางไป
จ้า ทุกอย่างพี่น้องก็อย่าซีเรียสหลายบ่ต้องคิดหลายเด้อค่ะจิตมันจะตก
เดี๋ยวตุข่อยสิเฮ็ดให้หมู่เจ้าบ่ซีเรียสเอง
พวกหนูสิเฮ็ดให้
ให้หมู่เจ้ายิ้มหัว
หัว เลยล่ะยังมือยังเว้น
คิดว่าคืนนี้สิได้นอนบ่ คือว่าสินอนเฮ็ดบ่ว่าให้การบ้านไป
กะสิพักกันพักอยู่ค่ะบอสค่ะ
ให้การบ้านอยู่ให้การบ้านไปว่า พากันทำการบ้านเจ้าของเฮาเฮ็ดจั่งใด สิหาอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง นี่บ่ธรรมดาเด้ครับ อีกหนึ่งช่องทางการสนับสนุนเฮาคือเบิ่งแล้วพี่น้องเห็นโฆษณาพี่น้องอย่าขันโฆษณา
ค่ะ อย่าขาดโฆษณา
อย่าข้ามโฆษณาเด้อเพราะว่าเงินรายได้จาก YouTube ผมก็มาแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับวางตัวรถให้ทีมนักแสดงได้อยู่ได้กินกันไป
ได้
แบ่งสรรปันส่วนกันไป
พอได้อยู่ได้กินล่ะค่ะ
นะครับ ครับ ถือว่าแล้วก็แต่ว่าสำคัญที่สุดคือการสร้างความสุขไป
ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจถึงเงินจากมา YouTube ค่ะ
นะครับสร้างรอยยิ้ม ให้พี่น้องในเมือง ในมือเฮาหยุดเนาะ
กะ เป็นหยังพี่น้องคันบ่ได้เฮ็ดกะหนหวยคือกันคันบ่ได้เฮ็ดให้คนหัวกะหนหวยสิล่ะค่ะ
หรือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จังซี่บ่
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
พี่น้องอย่าข้ามโฆษณาเด้อฉันมีเมืองโฆษณาจนจบถือว่าสนับสนุนกัน นะครับ นี่คืออีกช่องทางการสนับสนุนอยากให้เฮ็ดขุดคลิปขุดปูมันมีติช่วงนี้ปู
โอ้ย ดินแก่นก็ว่าพี่หลอก มีอยู่แล้วแต่มัน จังใดมันก็ว่าเป็นหน้าคุดปูเนาะ
ปาดสิฮอด 3,000 คนแล้วตัวนี้
ข้าวเดียวเนี่ยโอ้ไป
มานั่งเมื่อเฮาโซกันซื้อไหมโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาผู้ลูกแชร์แล้วบ่แชร์แม่
ใหญ่ แค่ลงหน้าเฟซแล้วค่ะ
แชร์ออกเฟซเจ้าของลิงก์เจ้าของ
เฮ็ดให้แน่
ไม่ทิ้งสาวน้อย ทำคลิปสร้างขวัญและกำลังใจกับน้องๆแดนเซอร์อ๋อมื้ออื่นครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ
แค่อะไร
ฟังเรื่องฟังตอนนี้น้องๆกับพักอยู่แดนเซอร์เนี่ยอันนี้เป็นบ้านพักที่ติดบ้านพักไอ้เป็นหลังเก่าที่หนุ่มโจมาซื้อไว้นะครับแต่ว่า นี่ เห็นบ่เนี่ย ติดกันเอากลับกล้องมองได้ล่ะ นี่ นั่นครับมาหาบ้านพักนี่ ใครจะเอาโดมลงพอดีมันงวยไปใครบ่ทบ ทับบ้านพัก
ระยะนี้2,000เลยเด้อ
อันนี้เพิ่นก็เลยอยู่ข้างเทิงนี่
ที่เอา
นะครับ เอา ไปแง่ไข่มดแดง เดี๋ยวพี่จะโอนค่าอาหารให้สลับวันพักแรมโอ้ยนี่เราจังซั่นเราเห็นบ่
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ
กำลังใจ เฮาก็สร้างผลงานให้พี่น้องได้เห็นเพิ่นปลื้มเพิ่นประทับใจเพิ่นก็โอ้ยตอบแทนด้วยสินน้ำใจคือหน้าเวทีนั่นล่ะส่ำการแสดงหน้าเวทีล่ะไป มื้ออื่นไปสอนแม่ละง่ำบ่นะโอ้ยนี่แหละแนวมักเด้
แมงละงามมันบ่มีได้ไข่ย่ำนี่
แต่ว่าสิไปสอนหม้องใดแค่นั้นล่ะแมงละง่ำแมงป่องแขน ยายเวอร์ลำจักก่อนเนี่ย โอ้
เอาแม่แม่ใหญ่
เสียงยังบ่มา
เดี๋ยวคลิปหน้าเอาเดี๋ยวคลิปหน้า
เอาคลิปหน้าซะถ้าฟังยายแหลมซะก่อน
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเคียงก่อนว่าเคียงนี้มันสิเบิด
ให้ เอา
นะครับ
เลขบัญชีไหม
อย่าฟ้าวเด้อเดี๋ยวเรื่องหน้าคลิปหน้ามีสู้กันต่อแล้วก็ให้ฟังยายเวอร์ลำพร้อมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเคียงก่อนครับเปลี่ยนเคียงไล่แป๊บนึงแบตนี้มันสิเบิด นะครับยายแหลมไปทางไหนวะที เล่นตลกผ่านโลกออนไลน์อ๋อครับครับครับนี่กำลังคิดงานกันพี่น้องอยากมึงมองไหนตอบมาเลยทักมาเลย นะครับบอกมาเลยครับว่าอยากพาหนุ่มจู่พายายแหลมยายเวอร์
นี่นะ
ปุกลุกไปเฮ็ดอีหยังแหน่พายายตุ้ยไปเฮ็ดอีหยังแหน่ ยายเป็นตาย้านไปเฮ็ดอีหยังแหน่เนี่ย แต่ว่าสำคัญแล้วเนาะไปเยี่ยมบ้านดารา คือแล้ว
จ้ะ ไปเยี่ยมบ้านดาราแต่ละคนนี่ล่ะครับ
มื้ออื่นเราปังเฮาบุกบ้านเกียวโฮมมื้ออื่นเราปังล่ะไปรับเรามาบ้านพร้อม
กะแล้วแต่บอส
เอาอีหลีเด้
ไปเลยล่ะครับ
คือบ่
เว้าแล้วอย่าอยู่ซื่อๆไปโลดเปียง
ไปโลดค่ะมันคันเฮาจ่ายแล้วบ่ไปมันสิบ่ได้ไปเลยเด้
อันว่าแล้วแม่น
บ่
แม่นค่ะ
จ้ะเฮาต้องไปเลย
เอาละถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
ใครก็อยู่ซื่อๆ
เอาถ้าไม่มีติดทางรายการติดต่อเกียวโฮมเนี่ยให้เนี่ยเอาสิเดี๋ยวคลิปหน้าเปลี่ยนแบตก่อนสิโทรหาเกียวโฮมสดๆเลย
ทางรายการ
นะครับเราฟังยายเวอร์พร้อมเอาเดี๋ยวเปลี่ยนเคียงก่อนพี่น้องครับ
ส่งอัน เจอไป
เอาเดี๋ยวไปพ้อกัน คลิปหน้า เดี๋ยวนี้แหละครับนี่วางสายแล้วก็ที
โอ้สวัสดีค่ะ
บ่เกิน10 นาทีครับ